ลิ้นติดโปรแฟร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวข่าวสามสีรอเราอยู่เรามีของอร่อยมารอกับลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปี 66 ค่ะ
ค่ะวันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคมนี้นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B 10 วันเต็ม 10 วันเต็ม 10 วันเต็มเท่านั้นนะคะและบอกก่อนนะคะนี่คือ1ใน100ร้านค้านะคะที่มีในงานเราค่ะคือร้านอะไรคุณท็อป
ร้านนี้นะคะจ๊อปูยอยักษ์ยิ้มต้องบอกเลยว่าร้านนี้นี่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเปิดตลาดเลยนะคะแล้วก็เป็นร้านที่ขายดี
คุณน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแป้งค่ะ
น้องแป้งน้องแป้งบอกของเด่นของหนูจะซิของหนูเป็นยังไงบ้างเล่าเลย
จะมีเป็นจ๊อปูยอยักษ์ยิ้มค่ะ เป็นลูกใหญ่ไส้แน่นค่ะ
นี่คุณดูเน้นเน้นเนื้อเนื้อหนังหนังทั้งนั้นอยู่ในนี้หมดเลยใช่ไหมคะคุณ
ใช่ค่ะ
ลูกเท่าไหร่คะคุณ
ชุดเล็ก3ชิ้น100บาทค่ะ ชุดใหญ่7ชิ้น200บาทค่ะ
ต้อยราคาพิเศษมากนี่คือร้านนี้นะคะจ๊อปูยอยักษ์ยิ้มนะคะขอบคุณมากค่ะ
คุ้ม โอ้ย ใช่ค่ะ ขอบคุณน้องนะ
มาต่อร้านต่อไป
ร้านมาดามมะลิค่ะ
อ้โหขายดีมากไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่องดื่มนะคะแตงโมและเมลอนนะคะให้ได้เครื่องดื่มน้ำปั่นผลไม้ที่มีคุณภาพพบกับน้องคนนี้เลยค่ะ
คุณก้องพูดมีเหตุผลสวัสดีน้องอะไรคะ
ค่ะ
มะลิวันค่ะ
อยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของทางร้านค่ะ คืออะโวคาโดใส่นมสดและน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
อันนั้นน่าต้องกิน
เป็นมิตรกัน3อย่าง
ใช
บอกคุณท็อปมาก
่
แล้วจะบอกว่าอันนี้เป็นมิตรต่อสุขภาพมากเลยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะจากน้ำมะพร้าวนะคะและอะโวคาโดซึ่งมีแบบว่าไขมันดีนะคะอีก
ครบหมดเลยนี่กี่บาทแก้วนี้
แก้วนี้ 80 บาทค่ะ
3 อย่าง 80 บาท
ใช่ ก็เพื่องานลิ้นติดโปรค่ะพี่
นี่คือร้านมาดามมะลินะคะ
เฮ้ยอร่อย
1 ใน 100 ร้านค้าที่อยู่กับเราที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตของคุณท็อปค่ะ
10 วันเต็ม 10 วันเต็ม 10 วันเต็มจำเอาไว้นะคะลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งนี้ 8-17 ธันวาคมนี้ 10 วันเต็มค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
สวัสดี